เจ็ดสาเหตุที่ทำให้ริซกีคับแคบ ข้อหนึ่งละหมาดล่าช้าและไม่มีความนอบน้อม อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ว่า แน่นอนบรรดาผู้ศรัทธาได้ประสบความสำเร็จแล้ว คือบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้นอบน้อมถ่อมตนในเวลาละหมาดของพวกเขา ผู้ที่อยากประสบความสำเร็จและมีริซกีที่ดีงาม จึงจำเป็นต้องใส่ใจละหมาดของเขาให้สวยงามและต้นเวลาข้อสอง การไม่ขอดุอา ขอดุอาน้อยไป หรือไม่เชื่อมั่นว่าดุอาของตนจะถูกตอบรับ ทั้งๆที่พระผู้ทรงมั่งคั่งร่ำรวยและแสนใจบุญทรงโองการไว้ว่า และจงขออัลลอฮ์ซึ่งความโปรดปรานของพระองค์เถิด แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้รอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่คือการกำชับจากอัลลอฮ์ให้เราขอความโปรดปรานจากพระองค์ ข้อสาม ไม่ค่อยขอบคุณอัลลอฮ์ชีวิตมีแต่คำบ่นด่า ได้น้อยจังได้แค่นี้เอง ทั้งๆที่พระเจ้าผู้ทรงมั่งคั่งร่ำรวย คลังของพระองค์ไม่มีวันหมด พระองค์ทรงโองการไว้ว่า หากพวกเจ้าขอบคุณ ข้าจะเพิ่มพูนให้แก่พวกเจ้าอย่างแน่นอน ขอย้ำอีกครั้งว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มีความจำเริญ ใครได้นำเนื้อหามาใช้ในหน้างานชีวิตจริง ชีวิตของเขาจะได้รับการเพิ่มพูน ความจำเริญ ความง่ายดายและรวดเร็วในการประสบความสำเร็จ ข้อสี่ ไม่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ผู้ที่ไม่อิสติฆฟาร์ไม่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เปรียบดังผู้ที่กักเก็บบาปไว้ในหัวใจ มันจึงบดบังริสกีที่จะไหลลงมายังเขา อัลลอฮ์ได้สอนระบุไว้ชัดเจน ว่าการขออภัยโทษจากพระองค์นั้น จะเพิ่มพูนทรัพย์สินที่ดีงามให้แก่ผู้ขออภัยโทษ มีกล่าวอยู่ในสุเราะห์นัวความว่า จงขออภัยโทษต่อพระเจ้าของพวกเจ้า แท้จริงพระองค์คือผู้ทรงอภัยโทษ แล้วพระองค์จะทรงส่งฝนให้แก่พวกเจ้าอย่างพรั่งพรู และทรงเพิ่มพูนทรัพย์สินและลูกหลานให้แก่พวกเจ้า โองการที่ สิบถึงสิบสอง แน่นอนว่าในเชิงอารมณ์คนที่หัวใจสะอาดย่อมดึงดูดสิ่งดีๆ มีความสงบ สมองเปิดโหมดสร้างสรรค์ มากกว่าคนที่ข้างในใจเต็มไปด้วยสิ่งที่ดำมืด ข้อห้า ตระหนี่ทีเหนียวไม่บริจาค ศัตรูตัวฉกาจของเราที่เรียกว่ามารร้ายชัยฏอน จะคอยยุยงเราให้กลัวความยากจน มันมักจะมากระซิบที่หัวอกว่า ช่วงนี้ได้น้อยอย่าบริจาคเลย ทำให้หัวใจบางดวง หรือไม่ได้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง มีแนวโน้มที่จะถูกยุให้รู้สึกตระหนี่และกักเก็บทรัพย์ไว้ ไม่ยอมบริจาค ไม่ยอมให้มันหมุนเวียนออกไปในจักรวาลของอัลลอฮ์ ทั้งๆที่อัลลอฮ์ทรงโองการว่า อุปมาบรรดาผู้ที่ใช้จ่ายทรัพย์สินของพวกเขาในหนทางของอัลลอฮ์ อุปมาดั่งเมล็ดพืชหนึ่งที่งอกออกมาเป็นเจ็ดรวงข้าว ในแต่ละรวงมีหนึ่งร้อยเมล็ด และอัลลอฮ์จะทรงเพิ่มพูนให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้กว้างขวาง ผู้รอบรู้ยิ่ง สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นผู้ที่ให้ออกไปด้วยหัวใจ ที่รู้ว่าอัลลอฮ์ทรงพอเพียงแล้วฉันให้ออกไปเพื่อหวังสิ่งดีๆจากอัลลอฮ์เขาก็จะได้รับการเพิ่มพูนยิ่งขึ้นและไม่มีใครคับแคบยากจนจากการบริจาคข้อหกไม่ดุอาให้พ่อแม่ทั้งๆที่อัลลอฮ์ผู้ทรงกุมชะตาชีวิตของเราเป็นผู้ทรงให้เป็นให้ตายผู้ให้ทุกข์ให้สุขทรงสั่งใช้ให้เราทำดีกับบิดามารดาเป็นเรื่องสำคัญและผู้ที่แม่ของเขาพึงพอใจและหมั่นดุอาให้เขาดุอาของแม่เป็นดุอามุสตะญาบที่อัลลอฮ์ไม่เคยปฏิเสธคนที่สำเร็จด้วยดุอาแม่คนที่ทำดีกับแม่พ่อกตัญญูต่อท่านทั้งสองเพื่ออัลลอฮ์จึงเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์พระผู้ทรงมั่งคั่งและแสนใจบุญสุนทานพึงพอใจเป็นอย่างมากข้อเจ็ดไม่ศึกษางานตัวเองให้เชี่ยวชาญโลกปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีใหม่ๆเสมอการพัฒนาตนเองศึกษางานของตัวเองให้เชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงเป็นสาเหตุหนึ่งที่เพิ่มความรักของเรากับอัลลอฮ์เพราะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักเมื่อคนหนึ่งทำสิ่งใดก็ทำมันอย่างประณีตดังนั้นการเรียนรู้งานที่ฮาลาลไปพร้อมกับการลงมือทำฝึกฝนสิ่งใหม่ๆยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่งยิ่งทำก็ยิ่งเชี่ยวชาญเท่ากับเขาได้เพิ่มความรักระหว่างเขากับอัลลอฮ์และเมื่อกษัตริย์แห่งสากลโลกพึงพอใจในตัวเราผู้ที่ถือครองกุญแจแห่งคลังชั้นฟ้าและแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียวพอใจในตัวเราสิ่งดีๆริสกีทรัพย์ที่ดีงามและมีความจำเริญย่อมได้รับการเพิ่มพูนแก่เราค่ะไม่ต้องพยายามทำให้คนทั้งโลกพึงพอใจขอเพียงอัลลอฮ์พึงพอใจในตัวเราและทำดีกับทุกคนเพื่อหวังความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ใครตั้งใจจะฝึกข้อไหนให้ดีขึ้นคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะโค้ชย่าชวนมั่งคั่งสองโลกไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปค่ะอินชาอัลลอฮ์